อุ้ยเกมอัปเดตใหม่นี่ให้ไซอาร์มาละ
ก็มันมีนานแล้วครับแพทย์สนาม
แทงมาตามเมนนะแต่มันอยู่นอกระยะ
อ๋อเออว่ะผมลืม
ยู เอวี
ผมลืมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงปืนกลหลังกำแพงเนี่ย
ใกล้มากเลยเมื่อกี้เพื่อนตายอะเสียงเพื่อน
เต้าหนึ่ง
จ่าระเบิดเข้าไหมมีระเบิด
โอ้ยป้อมปิดป้อมปิดอย่าปาอย่าปาอย่าปาเดี๋ยวมันดึง เราต้องเอ่อ ผมว่าเราต้องยืนรั้วเนี่ยเดี๋ยวผมดูหน้านะคุณดูหลัง
ระเบิดกิ่ง
โดนไหม
ไม่รู้ผมโยนไปกัน
แถวแถวหมู่ผมนะผมเจอรถเอ่อรถป้อมปิดครับ
แต่ผมดูหลังให้จ่า
ไทเกอร์ป้อมปิด ใช่ไหมวะผมไม่รู้
ครับ ที่เจ็ดสองจอดอยู่ observe command นะอยู่ที่ observe ที่ observe สี่
เอ่อตรงทางเหนือของผมมีไทเกอร์ป้อมปิดนะครับไม่ดิรถรถอะไรวะ เอ่อ บี อาร์ บี ที อาร์ ดี อยู่อยู่ทางเหนือ คุณทักเกิดเกิดมาไล่มันได้ไหมครับ ระวังระวังเอ่อออกไปนอกหน้าถนนแล้วโดนดักยิงนะเอพีมันหันมองอยู่
จ่ารถปืนกลโดนรถเรายิงได้
ก็มันน่าจะเข้าได้
Rocketman ฝากดูหน่อยนะครับผมจะให้
น่าจะเข้าได้
เข้าเข้าด้านหลัง
squad command เขาอยู่กัน
ใครใครที่เข้ามาใหม่เกิดตรงผมเลขแปด
เอ้ยจ่าจ่าระวัง หลังหลังหลังจ่าหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมมาก เออรถรถป้อมรถป้อมตีนขาพังครับ
อย่าเตรียมตัวเลยเดี๋ยวมันลงมาซ่อม
ไม่รอแล้วพังแล้วเยี่ยมมากครับคุณทักเยี่ยมมาก
มาสองมียานเกาะ
เรียบร้อย
มียานเกาะ
สวยงามมากดิฟดิฟตอนโดนเอทีอ่ะ
เดี๋ยวสักพักนะด่วนเลยด่วนเลย
ไปเข้าถุง
มีแต่เพื่อนเรา
ห้าห้าเรดิโอโดนหรือว่า HAB โดน
ข้างนอกไปไม่ได้อะ
มีบันไดขึ้นอยู่ตรงตึกนี้นะพวกคุณถ้าจะมาก็ขึ้นเลย
เรดิโอยังไม่โดนนะโดนแค่ HAB อยู่ที่ HAB
เขาถอนเรดิโอนะครับตรงที่ผมอยู่
หมู่หมู่ห้าข้างหน้าข้างหน้าคุณมีเอ่อนั่นไง
โอ้ยแทงแทงแทง
บอกไม่ทัน
ไม่ใจพร้อมไหมครับ ทางไอ้โคเลครับมา squad หนึ่ง
เอ่อมีมีใครให้ผมไปฟานให้ไหม
กระจายกันนะ
ละผมพร้อมละ
แบลลี่
มีให้ผมเคลียร์ไหม
หมอขึ้นมาในข้างบนเคลียร์แต่ระวังนะอาจมีคนซุ่มยิงรอบรอบสุเหร่า
โอเค เออเข้ามามี squad ไหนให้ผมไปเคลียร์ให้ไหม
เขากำลังเคลื่อนขึ้นไปข้างหน้านะเรื่อยๆเลย
โอเค
จ่าถ้าเล็งไปทางอีทอะเหมือนมันกำลังบุกมาทางเรา
ให้ลูก
แทงเร็วเข้าซอยครับมา squad หนึ่ง
แต่มันมีตึกเยอะเกิน
อยู่ไหม
ตอนนี้มีรถถังอยู่แถวแถวผมนะทางเหนือสุเหร่าสุเหร่า
โอ้จ่า
ใต้ตึกหรือว่าข้างบนครับ บันไดเหรอ
ไม่จ่ามันอยู่ด้านล่าง
ดาวแล้วดาวแล้ว
วิ่งไล่แทงก็อยู่นะ
มันโยนระเบิดขึ้นมาผมตายระเบิด
ใจผมชุบไหมเนี่ย
แทงแท็กนะครับ
ผมอยู่ไอ้ชั้นชั้นล่างจ่าขึ้นบันไดมาชั้นเดียว
สู้เรากำลังจะเคลียร์นะครับตอนนี้พวกคุณเข้ามาได้เลยนะ
แต่เหมือนได้ยินเสียงเท้าอยู่แถวผมไหมจ่าระวังไว้
รถถัง เสียงเดินหรือเปล่า อุ้ยเชี่ย
มาครับ
เพียบเลย
จ่าระเบิดเลย
แฮบคอมมานโดนอยู่ครับ
มันตายแล้วคนนั้นไอ้นั่น
เกิดแหบหลังเลยเข้ามาเกิดแหบหลังเลย
เอาดีกว่า
ผมผมยิงไปหนึ่ง
อาตีกำลังเคลียร์หลังคา
request ไว้แล้วก็ลากเส้นแดงให้หน่อยผมไม่มี ยู เอ วี
ให้ผม request ไหม
ถ้านิ่งก็ request เลยลากเส้นแดงไว้แล้วผมจะรูดตามนั้น
โอเคโอเค
ผมดักบันไดก่อนนะไม่น่าชุบเพื่อนได้
นิ่งนิ่งนิ่งจัดเลยแคมป์อยู่ มาหมดแดงสองจุดคือหน้าหลังรถ
ตามนี้ถูกไหม
ถูกต้อง
โอเค
แน่นอน
ต้อง auto เลยนะปัด auto ระวังนะ
ไม่บินก็เดี๋ยวให้แท้งเรารอซ้ำถ้าสาม โอเค
แทงเขาน่าจะน่าจะไอ้นี่นะเขาน่าจะปงนะเขาไม่ขยับเลยป้อมก็
สู้ๆครับ
อุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
มาดิมาดิ
เฮ้ยปาระเบิดติดหน้าต่างปาระเบิดติดหน้าต่าง
มัน
เกือบแล้ว
วัดแทงไปไม่เข้า
เปิดว่าปลาไปหน่อยดิ
ไม่ปาปาไปสองลูก
ผมลูกตามเส้น
ปาไปแล้วสองลูกอะ
ตักซ้ำเลยแทงซ้ำเลย ห่างไปอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
หมอหมอกี้บับหรือยังครับ
โอ้แม่งเพื่อนมา
ผมอาจจะพักเปล่าผม
กี้บับหรือยังหมอกี้บับ
ผมเคยรูดจังๆแล้วมันไม่แตกอยู่
ยังอยู่ด้าน
ไม่แน่ใจว่าขับอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ชั้นล่างให้หมดก่อน
ได้ได้แต่เยอะมากเลยนะจ๊ะ จ่าสู้ๆจ่าคนเดียวแล้วใช่ไหม
เออเราเหลือผมคนเดียวแล้ว
ผมว่าเราลงไปไม่ได้เลยนะเรา
แต่ผมเห็น
มาดัก
ผมเห็นแบบโดนเต็มๆเลยนะ
ยิงให้มันเยอะๆครับ
ระเบิดต้องใช้ระเบิดอย่างเดียว
ผมหมดแล้วอ่ะ โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วขึ้นมา
จ่าจ่าขึ้นมาด้านบนสุดก็ได้นะ
ดาวสองดาวแล้วสองโอ้ย
อย่าลากลาก
สวยสวยสวย
ลากลากผมกลับไปได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บ
ช่วยจ่าแล้วมาช่วยจ่าแล้ว
มีมีเพื่อนอีกคนนึงกำลังไป
ผมผมดักผมกำลังรักษาอยู่ตรงบันไดชั้นชั้นสองนะ
โจโจ้
มีเสียงรถเข้ามา
รอแป๊บนะใครใครที่ตายข้างล่างรอแป๊บผมกำลังชุบหมออยู่
ฝั่งนี้ก็มาเปิดว่าถนนเส้นไหน
กลัวรถถังยิงอัดเข้าหน้าต่าง
น่าเป็นรถรถ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เยี่ยมครับเยี่ยม reload นะ reload
ลากผมกลับไปลากผมกลับไป
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆมาสมทบกันก่อน
จ่าจ่ามันขึ้นดาดฟ้าได้
คุณรับผิดชอบเป็นบันไดนะเดี๋ยวผมลากให้
ในรถมีกระสุนไหมเอาลงให้อินฟานเล่นหน่อย
ได้ได้ได้
ผมมีผมมี เอ ที อยู่เดี๋ยวผมจะยิง เอ ที
ขอบคุณครับ
ผมไม่เจอแหกก่อนนะครับ
ผมกลัวว่าคุณยิงแล้วมันหันปืนมายิงเราอะ มันรถถังมันพังหลายลูกอะ
มาจาก
มันกี้หมดแล้วกี้หมดแล้วมันกี้หมดแล้ว
อ่ะกีบับแล้ว
มันกี้อัพกันแล้วหมอรีบลงมาชุบเลย
ห
หมอรีบลงมาชุบเลยมันกี้หมดแล้ว
แสดงว่ามันยังอยู่รอบนอกธงนะ เดี๋ยวผมดูข้างบน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงไปก่อน รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมชุบทีละคนให้ ต้องระวังตัวด้านนอกก่อน
ไปข้างบนเลยวิ่งไปข้างบน
ขึ้นไปด้านบนตัวหนึ่งดาวแล้ว
รถรถเจ๋ก็เลยนะครับมาร์คหนึ่ง
บนบนดาดฟ้าก็มีคนบนดาดฟ้ามีคน
ระเบิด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 
เฮ้ยระเบิด ระเบิดเพื่อน
หมอ ทำงานแล้ว
มันหมดยังก่อนยัง เฮ้ย
ใต้ตึกมีเหรอ
เก็บมาชิ้น
บ้านมาร์คสามยิงเข้าไปได้ไปแล้ว
โดนยิงว่ะ
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ให้เยอะๆอย่าเพิ่ง
มีเสียง บี พี สี่มาฝั่ง mark หนึ่งนะครับ
รอบรอบหน้าบันไดนั่นมีนะระวังนะ
บี พี สี่อยู่ mark หนึ่ง
หลังพุ่มไม้อะแถวหลังพุ่มไม้อะ
อย่าออกไปข้างนอกนะครับดักตรงนั้นก่อนถ้าถ้าขึ้นมาดาดฟ้าขึ้นได้ ระวังดาดฟ้าด้วยนะผมเจอคนสองคนเนี่ย
ไม้ตายไม้ตายไม้ตาย
ลากลากมาให้หมอ ใช่ใช่ เฮ้ย cover แค่นี้แหละ
ใครอะใครข้างล่างมีคนหรือเปล่า
ไม่มีนะ
อ๋อ
มานี่ไปนี่ไปนี่
บันไดเนี่ยบนบน sni บนหอคอยนี่มี sniper
ไปเดี๋ยวย้าย
คือระวังนะหลังตรงสวนด้านหลังทางตะวันออกเขาบอกว่ามีคนเยอะ เจอไหม
ไม่เจอนะ
mark หนึ่งคาดว่ามี HAB ไม่ก็แรลลี่นะครับเขาวิ่งมาจากตรง mark ผมเลยไปเลย
เดินขึ้นกลัวมันได้ยินเสียงวิ่ง
แนวโน้มเป็นไงบ้างครับคุณ Rocketman
ยึดได้ครับเอ่อขาวแล้ว
มีที่กำลังวิ่งไปหา
โอเคแนวโน้มยึดได้ผมจะได้รื้อ HAB
นะเว้ยอย่ายิงนะเว้ย
อย่านะอย่านะ
ขึ้นไปวะ
ไอ้เหี้ยเรื่องวะ
รอกัน เลยคัน
เดี๋ยวผมดูดาดฟ้าก่อนคุณขึ้นไปต่อเลย
ได้ได้
ดาดฟ้าเคลียร์ระเบียงเคลียร์ระเบียงเคลียร์ไม่ใช่ดาดฟ้า ดาว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดาดฟ้า
sniper down sniper down เออพวกคุณตรงบันไดเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรจ้ะ
พร้อมทำแผนไหม
เดือดไปตอนนี้ไม่เดือด
เดี๋ยวผมลงมาล่างสุดแล้วนะ
กำลังกลับไป
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับใครยิงอ้าวตายเฉยเลย
พร้อมในรถมี supply อีกไหม
ไม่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 เอาไปเติมได้เลย มองมาพอทำแหบนี้พอ
ทราบ
ข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวปืนผมใส่ปะ ยิงโดนมันอยู่นัดนึงอะยิงโดน ขึ้นบันไดนะ ดาวแล้วนะดาวแล้วผมเห็นศพมันนอนนิ่งเลย
เย่
ใช่เปล่าวะ
เฮ้ย
เว้ยเอสวาวเอสวาว
ศพเพื่อนเปล่าวะ
เอสวาว มันมีเอสวาวแถวแถวสวนน่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
บิมดีดาว
ดาว เฮ้ย
มาร์คแมน
ตรงไหนอะ อ้าวดาวแล้วนะ
ไม่รู้ผม
อย่าออกไปนะ
เสียงมันยิงใกล้มาก
อย่าวิ่งออกไปอ่ะอยู่แต่ในเนี้ยคงใกล้ได้แล้ว
บนหลังคา
อีกหน่อยเดียวเอง
เหรอ
รถรถถังรถถัง
หมอหมอต้องหมู่หกอ่ะเรียกให้เขามาชุบได้อ่ะเขากีบับยัง หมอต้องหมู่หกอ่ะเขากำลังเดินตามมา
โอ้ยแม่งมา
แล้วแล้วข้างล่างมาข้างล่างมา
ฮะ ครับ
ไม่แน่ใจนะผมขับมาเร็วมากอะแล้วมันก็ยิงผม
โอเคงั้น
มาเจ็ดแน่ใจไปแถบศัตรูต่อนะครับ
แม่งเป็นเกเนเดียด้วย
ขึ้นเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ครับผม
หมอโดนหมอโดนหมอโดนบนดาดฟ้า กันเดียแม่งยิงมาเลย
มันมันเป็นเกเนเดียเนี่ยตัวมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
กำลัง
เนี่ยวิ่งแล้ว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  นัดโดนหนึ่งนัดเออแล้วต่างนั้นอ่ะเห็นอยู่ อยู่แถวพุ่มไม้แถวพุ่มไม้
จะเห็นตรงเห็นออฟเซิร์ฟชาลีไหมผมว่าเห็นผมเห็นตรงนั้นเยอะมากเลยน่าจะเป็นแถบมันนะ
แถบไม่ก็มันข้ามกำแพงมา
จ่าระวังนะจ่าวิ่งไปอ่ะ เฮ้ย ฝั่งซ้ายมือจ่าซ้ายมือจ่า
ตรงกำแพงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตามบ้าน
ร้านที่เขาอยู่หน้าถนนมาร์เก็ตอ่ะยินปาน
ชุบชุบหมอได้ไหมหมออยู่บนดาดฟ้า
ใช่เขาวิ่งจากอะไรนั้นอ่ะเพียบเลยจะหาไม่เจอแหบนะ
เดี๋ยวผมเข้าตึกนะ
วิ่งมาจากตึกปะ ตึกเนี้ยตึกเนี้ยมาร์เก็ต
ที่ผมแจ้งเขาวิ่งมาจากแถวฝั่งมาร์คหนึ่งอ่ะ ผมกำลังวิ่งเช็คอยู่
ใกล้จะได้ธงแล้วอย่าเพิ่ง โอ้ยคนคนนั้นไม่มีผ้าใช่ไหมน่ะเลือดออกเลย
ห้าห้าครับเออยู่เดียวนะใช่ไหม
ผมหมดแล้ว
โอ้ยกำลัง
เจอนะ
เฮ้ยเอเอทีฮิวให้เพื่อนไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยมันมาเต็มเลยแป๊บนึงผมไปไหนไม่ได้เลยอ่ะหน้าต่างมันโคตรเยอะ
ผมเพียบเลยผมเพียบเลยผมพูดจริง
อ้า เฮ้ยบอกบอกไอ้หมอหกเข้ามาชุบหน่อย
ใช่ครับหมู่ผมตรงตึกตึกที่ผมอยู่มีคนเพียบเลยมาร์กตาผม
บาโวบาโวเพียบ
โอ้ใต้ตึกเออมันอยู่ใต้ตึกนี่หว่า
จากตึกนี้ไม่ไหวแล้ว
ผมก็ไม่ไหวผมก็ไม่ไหว
มัสยิดอะมัสยิดไม่ไหวแล้ว
มือผมก็ชาเนี่ย
โอ้นี่มันมันสี่ต่อสี่ต่อยี่สิบได้เลยนะเนี่ยเราอยู่กันเมื่อกี้น้อยมากเลยมันมากันเยอะมาก
กำลังยึดนะตรงนั้นอะ
แถวมาร์คหนึ่ง
เอาเอามันยิงมันยิงเพื่อนกันเอง มันยิงกันเอง
แล้วจะหา
เฮ้ยนี่นี่เรามีน้อยมากเลยนะตรงเนี้ยมันเราไม่ได้เลย
ใช่ใช่ขอกำลังเสริมตรงสุเหร่าได้ไหมครับจริงๆครับ อ๋อทงหลังโดนเหรอ
ธงหลังว่ะ
ธงหลังอ๋อผมเพิ่งรู้ว่าธงหลังโดนขอโทษครับ
เบดี้โฟ
จริงธงหลังโดนแต่เราหาคู่
ท้องหลังโดนอยู่ท้องหลังโดนอยู่สักที
เอ็มดีโฟตรงคันเทมวัน
เรา
มาสปอต
เราตอนนี้ก็เหลือแค่พวกเราแล้วพวกคุณต้อง ต้องฆ่ามันให้หมดอะแถวเนี้ย
เอ็มดีสี่ก็วันแมนนะครับมาสกอตหนึ่ง
ให้มอต้าลงตรงหน้าแปดไหมครับที่ผมปิงเลย
ยิงไปได้สี่ห้าตัวตรงเนี้ย
เออมือแม่งสั่นแม่งเยอะเกิน
มันมันช้าๆแล้วแบบเหมือนผู้กองมิลเลอร์ใน Saving Private
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เอเอเอดาวนะครับเคลียร์ให้แล้วเรียบร้อย
กระสุนจะหมดแล้วอ่ะ สุดๆเลยอ่ะ
อาร์ตี้นาทีครึ่งล็อกเก็ตแมนมันของลูดสวน
กับแม็กแดมเกือบเกือบหมดแล้วอ่ะ
ผมสุดท้ายแล้วผมอ่ะ
ลองวิ่งหาแหบ มันมีโลจิจอดอยู่
โอ้เชี่ย คุณป้าสวัสดีครับเอ่อเกิดตรง rally point แล้วเข้ามาสู่เหล่าก่อนครับ ใครใครที่เข้ามาใหม่เกิดตรงลาลี่แล้วสู่เหล่า
เตรียม ดี สี่ confirm นะครับ destroy เหมือนกัน
สวยงาม
เต็มที่แล้วจ้ะตายหมดละ
อ๋อโอเค
สู้สู้แบบสมศักดิ์ศรีแล้ว
เหมือนเออ เหมือนในนั่นน่ะในหนังเรื่อง The Outpost ทหารสหรัฐกันทหารทหารสหรัฐกันตาลิบัน overrun overrun
หมวกไออันนี้ก็ได้แบ็คฮอปดาวน์การดิฟูอ่ะ
สู้จนกระสุนหมดอ่ะกระสุนไม่เหลือสักนัด
เจอด่านนี้อยากเล่น เอ็ม สิบสี่ เลยอ่ะ อุ้ย อย่างน้อยก็มันแล้ววะ
โอ้พระเจ้า
เต็มตึกเลยเต็มตึกคง
ใต้เท้าผมเต็มเลย หมู่หมู่ห้าครับผมเพียบเลยครับผมถ้าขับออกไปได้ก็ระวังด้วยนะครับ
โอ้ยมา
พยายามอยู่พยายามวนอยู่ เข้าเข้าซ้ายไง
เอาร้องร้องร้องขวา
อ๋อรถเครื่อง
ใครที่เล่นปืน red dot ได้เลือกนะครับ มันดีจริงๆไอ้ของอย่าไปใช้ไม่ได้เลือก ไปดักตรงบันได
เดิมพันจ่าเดิมพันเดิมพันคิดว่าเราได้ไหม
เออตรงที่ตึกที่คุณพันเอกเคยอยู่อะครับมีคนวิ่งผ่าน
จ่ามีตัวนะตัวหนึ่งนะล่าสุดโดนมันยิงไป
มีคนหน้าประตูรั้ว
ตรงตึกผมยังมีอินฟานอยู่ชุดหนึ่งนะครับระวังด้วย
มีอินฟารอบๆเต็มเลยนะจ่า ตามพุ่มไม้
ดักดักยิงตรงนี้ดีกว่าวะไม่น่าไม่น่าไป สวนหลังสุเหร่าได้แล้ว
เดินไปไม่น่ารอด
แถบน่าจะอยู่ในม้านี่แหละ
ช่องลาดด้านหลัง ผมว่าเขาควรทำให้สุเหร่านี้เข้าได้เพราะในชีวิตจริงก็ เขาเคยด่าใช้สุเหร่าเป็นฐานบัญชาการ
เป็นขวาขวามือจ้าขวามือขวามือ น่ะบนตึกบนตึกเห็นไหมบนตึกขวามืออ่ะ บาโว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 
พอทีละ
โอ้โหไม่ทัน
ผมยิงโดนมันอยู่แต่ไม่ ถอยหนีไม่ไม่ไม่น่าโดน รีบเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มีตัวประชิดมีตัวประชิดเดินมาตรงศพผมแล้ว
อยู่
เออมันเดินมาตรงศพผมแล้ว
โดกำลังปิดจริง
ผมหลบก่อนนะ ผมยิงแรกกับมันนะแต่ยังไม่ตาย เดี๋ยวรอแป๊บนะ หลังก็มีหลังก็มี ดูถ้าจะชุบยากอะเจอด้านหลังตรง ตรง mark mark แปด อ้าว
ว้าว
โอ้ชนะ
สวยครับคุณสปอต ก็ทีแปดเล่นยากหน่อยทำให้ไม่ได้
เก็บไปเจ็ดเก็บไปเจ็ด